เลยมาเลยทุกคน มามามา เข้ามาคุยกันก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะเป็นนัดชี้ชะตานะคะของน้องๆ ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยนะคะชุดลุย Asian Cup นะคะทุกคน ก็วันนี้เนี่ยอย่างที่หลายคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเราจะต้องเอาชนะจีนเนาะเพื่อที่จะเข้าสู่รอบถัดไปให้ได้นะคะเพื่อมีลุ้นเข้าสู่รอบถัดไปนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยก็ บอสระโอนะคะจะขอเชิญชวนชาวเน็ตนะคะมาพูดคุยกันก่อนเกมนัดชี้ชะตานี้นะคะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคไหมนะคะ ก็ สำหรับเกมวันนี้นะคะทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนนะคะบอกเลยนะคะว่า เกมนี้ใครชนะได้ไปต่อ ส่วนใครที่พลาดก็คงจะต้องตกรอบนะคะทันทีเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ของกลุ่มนี้ก่อนนะคะทีมชาติไทยเราอยู่กลุ่ม ดี นะคะแล้วก็ร่วมสายอยู่กับทีมชาติจีนที่ตอนนี้ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะมีทั้งหมดเนี่ยสี่แต้มด้วยกันนะคะแล้วก็ตามมาด้วยทีมชาติทีมชาติออสเตรเลียนะคะทุกคนออสเตรเลียนะคะก็มีทั้งหมดเนี่ยสามแต้มนะคะส่วนอันดับที่สามนะคะก็คือทีมชาติอิรักนะคะมีสองแต้ม ทีมชาติไทยของเรานะคะมีหนึ่งแต้มนะคะอยู่อันดับที่สี่ของตารางแต่ว่า เงื่อนไขวันนี้ถ้าชนะมีสิทธิ์เข้ารอบถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เงื่อนไขเดียวของเราคือชนะเท่านั้นนะคะทุกคน สำหรับจีนเนี่ยผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยแข่งมาแล้วสามนัดนะคะก็คือเฮ้ยไม่ใช่ดิวะแข่งมาแล้วสองนัดนะคะทุกคนจีนสองนัดแรกนะคะนัดแรกเนี่ยเขาเสมอกับอิรัก ศูนย์ศูนย์ นะคะก็เลยมีหนึ่งแต้มนะส่วนนัดที่สองเนี่ยเขาดันไปชนะออสเตรเลียได้นะคะก็ชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะทำให้เกมนั้นน่ะจีนบวกเพิ่มเลยอีกสามแต้มนะคะทำให้มีสี่แต้มก็มากกว่าทีมอื่นๆในกลุ่มนะคะทุกคน ส่วนทีมชาติไทยของเรานะคะเกมแรกคือทั้งสองเกมที่ผ่านมาของเราอ่ะรู้สึกเสียดายนะคะเพราะว่าน้องๆอ่ะสู้กันหนักมากนะคะสู้มากนะคะแต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้าทางเราเท่าไหร่นะคะก็เกมแรกเนี่ยเราแพ้นะคะให้กับออสเตรเลียไป สองหนึ่ง นะคะทุกคนแล้วก็เกมที่สองนะคะเราเสมอกับอิรักนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เรามีแค่แต้มเดียวเท่านั้นแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกชนะลุ้นเข้ารอบแน่นอนสำหรับทีมชาติไทยนะคะทุกคนอืม จีนเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย เกมรับเขาเลิศนะนะคะ มีเกมรับที่เหนียวแน่นเลย พูดอย่างนี้ได้ไหมนะคะทุกคน เกมรับเหนียวแน่นแล้วก็กองหลังเขาเนี่ยก็ตัวใหญ่นะ อืมนะคะ ทุกคนก็ จะบอกว่าไงดี การสวนกลับของเขาเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขารับดีสวนกลับดี มันก็เลยทำให้เขาจบสกอร์ได้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอ่อเก็บผลการแข่งขันได้ด้วยนะคะสำหรับจีนนะ อืม ยังไม่มา โอเค เอ้ย ลืมบอกนะคะ เราจะเจอกับจีนวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง บี จี Sport นะคะ ทุกคนก็ ดูฟรีนะสำหรับคู่ของทีมชาติไทยนะคะ ก็ไป รอดูกันได้ เอ้ย เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปดู บี จี นะ เพราะว่าบอลมา เอ่อ หกโมงครึ่งนะคะ ทุกคน อืม สวัสดีคุณ คุณเจต เอ่อ คุณเจตสิ เจตไซเหรอคะ เจตไซคิกใช่ไหม โอเค สวัสดีนะคะ บอกว่าไทยมีโอกาสต้องทำให้ได้ครับ ยิงคมๆมีลุ้น อ่า ใช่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 นะคะ คือของเราอ่ะ จุดเด่นของเรานะ ส่วนตัวนะ คิดว่าเราอ่ะ แบบมันสู้อ่ะ เด็กมันสู้ น้องมันสู้นะคะ ทุกคน แต่ปัญหาก็คือการตัดสินใจหน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็เรื่องการจบสกอร์ อันเนี้ยของเรายังไม่เลิศเท่าไหร่นะคะ ถ้าวันนี้เราทำได้ ถ้าเราทำได้ดี ทำได้เนียนๆเนี่ย ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันหน่อย รู้กันแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวบอกหน่อยละกันเนาะ อยากบอก อยากคุยด้วยนะคะ สักครู่นะ เอฟ เอ Thailand อ่ะ โอเค ก็สำหรับ เอ่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะคะ ทาง เอฟ เอ Thailand ก็ ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นะคะ ก็มาดูกันหน่อยนะคะ ก็มีน้องสพลน้อยวงนะคะ น้องอูซัมมาเทียงคามนะคะ น้องสิทธาบุญล่า น้องชวันวิทย์แซ่เหลา น้องชินเงิน วันนี้ได้ลงตัวจริง นัดที่แล้วลงมาก็ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ น้องชินเงินผู้ เอ่อ ผู้ตันหยงนะคะ น้องวิชั่นอินอาราม น้องพิชิตชัยเสียงกระโทกก็เป็นกัปตันทีมอีกครั้งในนัดนี้นะคะ เอ่อ น้องอิกลาสันหล่นนะคะ น้องพีรนันท์บัวขาย น้องปริพันธ์วงศา แล้วก็น้องชมพัฒน์บุญเลิศผู้รักษาประตูนะคะ ทุกคน เออ เกมนี้แบบว่าให้น้องอิกลัสได้ประตูเสียหน่อยดีกว่าไหมนะ จะได้แบบเพิ่มความมั่นใจให้น้องเนาะ เพราะว่า โอ้ เอาจริงๆอะน้องมันก็พยายามหนักมากนะคะทุกคน อันนี้พูดถึงน้องๆทุกคนเลยนะนะคะ แต่ว่าถ้าวันนี้เรามีสกอร์นะ วันเนี้ยเอางี้ เอางี้ อันนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นจบเท่านี้นะคะ ส่วนตัวคิดว่าวันเนี้ยเราควรเปิดเกมรุกเลยนะ บุกเลยนะคะ เอาแบบจีนตั้งตัวไม่ติดนะคะ บุกไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเราเปิดก่อนเนี่ย ดิฉันคิดว่าเราได้เปรียบ เป็นไง ชาวเน็ตเห็นด้วยไหม เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ส่วนตัวคิดว่าถ้าเราเล่นเกมบุกแล้วสมมุติว่าเราแบบเจาะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เจาะแผงกองหลังของจีนได้ เออ แล้วเราแบบคมๆเลยวันนี้ จบสกอร์แบบเนียนกริบเลยได้ เราขึ้นนำก่อนอย่างเงี้ย ความกดดันอะคิดว่าจะไปอยู่ที่จีนนะ แต่เราก็อาจจะกดดันถ้าเรานำแค่ลูกเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย อีฉันคิดว่าเราควรเป็นผู้คุมเกมตั้งแต่แรก เราควรขึ้นนำก่อนนะคะ อืม แต่ว่านำแล้วก็ต้องระวังลูกโต้กลับของจีนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่แดนกลางของเราเลยต้องช่วยกันสกรีนบอลนะคะ แล้วก็กองหลังก็รับแน่นๆหน่อย ส่วนผู้รักษาประตูเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าน้องก็ทำหน้าที่ได้โอเค จริงๆก็โอเคทุกตำแหน่งนะ แต่ว่าอาจจะต้องเน้นแบบต้องละเอียดนิดนึงนะคะ อืม วันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะคะทุกคน อืม อ่ะ มาแล้ว บี จี เริ่มเข้ารายการแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นของเราแค่นี้เองเหรอ ฉันไลฟ์แค่นี้เลยนะคะ คุณบอลสวัสดีนะคะ บอกว่าชนะให้ได้ครับ จะได้ลุ้นไปต่อรอบถัดไป อ่าใช่ อยากให้ไปต่อนะคะ อยากดูต่อนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ฟุตบอลก็มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจบกันแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากแฟนบอลชาวไทยนะคะ ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจเชียร์น้องๆนะคะ ให้เอ่อน้องๆนักฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ยทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดละกันเนาะ อืม เอาไงคิดว่าวันนี้เข้ารอบไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวกลับมาอ่านนะทุกคน ไปดูบอลละ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ หลังจบเกมเดี๋ยวมาไลฟ์คุยกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน โอเค อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมทุกคน บาย อุ๊ย คุณสมหมายบอกว่าไทยชนะ สองหนึ่ง โอเค ดีมาก ชอบมาก คอมเมนต์แบบนี้ โอเค จัดไปค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมนะคะ ไปละ ไปละ ดูบอลก่อน